ไปสำรวจเส้นทางสายอีสานกันบ้างครับหลายคนที่ใช้รถยนต์ส่วนตัวนะครับโดยเฉพาะรถกระบะก็ใช้โอกาสนี้ครับขนข้าวสารอาหารแห้งพืชผักหลายชนิดนะครับซึ่งเป็นเหมือนของฝากจากบ้านเกิดเอากลับมาที่กรุงเทพครับ หลายครอบครัวรู้ว่าตอนนี้ค่าครองชีพที่เมืองหลวงค่อนข้างสูงนะครับก็เลยอยากให้ลูกหลานนำกลับไปกินนอกจากจะประหยัดค่าใช้จ่ายแล้วก็เป็นการคลายความคิดถึงบ้านได้ด้วย ขณะที่ในรถหลายๆคันนะครับก็พบว่าเป็นญาติพี่น้องหลายครอบครัวครับช่วยกันหารค่าน้ำมันนะครับทั้งเดินทางขาไปแล้วก็ขากลับนี่ก็คือวิถีชีวิตของคนต่างจังหวัดจำนวนมากครับที่มาทำงานในเมืองหลวงแล้วก็กลับมาเติมกำลังใจแทบทุกเทศกาลครับ
ก็เจอญาติพี่น้องเจอพ่อเจอแม่เจอตาเจอยายเจอลูกเจอหลานเจอทุกคน ก็บุญค่ะมีความสุขดี
มีพาไปเที่ยวหรืออะไรยังไง
มีมีค่ะมีมีพาไปเที่ยวอยู่แล้ววันนี้พาไปเที่ยวอยู่แล้ว
ค่ะกลับมาบ้านบ่อย
ค่ะ ไม่บ่อยค่ะประมาณห้าปีหกปีมาครั้งก็นานนานเลย
ขึ้นอยู่กับอะไรอะ
ขึ้นอยู่กับญาติพี่น้องที่เขาไม่ตรงกัน มาไม่ค่อยตรงกัน ใช่
พอนานๆได้กลับมาเห็นหน้าพ่อแม่ปู่ย่าตายายอะไร
โอ้ดีใจนะรู้สึก เขาเขายังอยู่อย่างนี้นะ
นะ เออแล้วใจหายไหมที่จะต้องกลับไปทำงานอีกแล้ว
ใจหายนะคะก็มีมีอยู่แล้วมีอยู่แล้วแต่เป็นหน้าที่มันก็ต้องไปไง ค่ะ
ส่วนสภาพการจราจรบนถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข ยี่สิบสี่ ช่วงอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งเป็นเส้นทางหลักรองรับรถจากภาคอีสานตอนล่างทั้งจังหวัดอุบลราชธานีศรีสะเกษและจังหวัดสุรินทร์นะคะปริมาณรถหนาแน่นคับคั่งตั้งแต่ช่วงเช้าค่ะและคาดว่าจะหนาแน่นแบบนี้ลากยาวมาจนถึงช่วงค่ำแต่ว่าในภาพรวมก็ยังสามารถเคลื่อนตัวได้เรื่อยๆไม่ถึงกับขั้นเป็นการจอดรถติดสะสมค่ะ
ส่วนถนนมิตรภาพครับที่บริเวณแยกสัญญาณไฟจราจรตลาดแคนะครับ ที่ตำบลทานปราสาทอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมาครับฝั่งขาออกเนี่ยออกจากจังหวัดขอนแก่นนะครับมีรถหนาแน่นบางจุดชะลอตัวติดสะสมครับโดยเฉพาะทางร่วมทางแยกที่มีสัญญาณไฟนะครับเนื่องจากคนทยอยเดินทางกลับเพื่อให้ทันทำงานในวันพรุ่งนี้ครับส่วนที่ถนนมิตรภาพช่วงกิโลเมตรที่ ห้าสิบสี่ถึงห้าสิบห้า ครับที่ตำบลหนองน้ำแดงอำเภอปากช่องรถมากเต็มทั้งสี่ช่องทางจราจรนะครับแต่ก็ยังสามารถเคลื่อนตัวได้ใช้ความเร็ว ห้าสิบถึงหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับมีหยุดชะลอตามสถานีบริการเพราะมีคนเข้าไปใช้บริการจำนวนมากครับส่วนถนนมอเตอร์เวย์ เอ็ม หก ครับช่วงกิโลเมตรที่ เก้าสิบ หน้าวัดหลวงพ่อขาวตำบลกลางดงนะครับมีรถมากวิ่งเต็มทั้งสามช่องจราจรเช่นกันครับแต่ก็ยังสามารถใช้ความเร็วได้ตามปกติครับ